จะบอกว่ารถราคานะ1.2 ล้านนิดๆเนี่ยถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่แบบว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยสำหรับราคานะ แล้วบวกกับตกแต่งอีกนิดหน่อยเนี่ยคือหล่อมากนี่ฮะ Jaecoo 6ก็คันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100%ก็หลายๆคนรู้อยู่แล้วเห็นหน้าตาอย่างนี้เมืองไทยมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ การตกแต่งล้อยาง ยกสูงเป็นเซ็ตที่แบบต้องบอกว่าหล่อเลย ราคาไม่แพงด้วยอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ชมครับกับ FC บางเสร่ครับวันนี้ นี่คือ Jaecoo 6 สีขาวครับ อีกหนึ่งแนวทางขอบ 20 สวยมาก คันนี้ใส่ล้อแบบ ผมบอกเลยว่าตอนแรกผมก็จะใส่ลายนี้แหละ แต่ผมก็กลัวว่าคนบอกใส่แต่ลายเนี้ยไม่มีลายอื่นบ้างหรออะไรอย่างนี้นึกออกปะคือรถผมมาใส่เป็นอีกลายหนึ่งคือ VF 023ไงแต่คันนี้ VFX 01ครับ โอ้โหเป็นไงหล่อมาก คือเป็นลายที่แบบใส่ตั้งแต่ Everest อ่ะหมีขาวหมีเขียวจนมาถึง Jaecoo นี่ก็ใส่แล้วก็ถือว่าแบบเป็นลายที่หล่อมากๆเนาะ อันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงาครับ ลายล้อเนี่ยก็คือ X01 ที่เราเห็นกันบ่อยๆแหละ แต่เป็นล้อ 5 รู 114 นะครับ ก็คือจะใส่กับ Jaecoo เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ก็จะต้องมีอะแดปเตอร์ในการแปลง 5 รู 108 เนี่ยมาเป็น 5 รู 114 ซึ่งตัว body รถเองเนี่ยพื้นฐานช่วงล่างนะครับเป็น 5 รู 108 นะครับ ก็ใส่เลยไม่ได้ หาล้อยากสำหรับรูนี้นะ ก็อย่างที่บอกครับ รูน็อตเนี่ยของเดิมเนี่ยถ้าเราอยากได้ตรงรุ่นเลย มันก็จะได้ลายไม่สวย fitment ไม่ได้ออฟเซ็ตไม่ได้นึกออกใช่ไหมครับ การ test load ความแข็งแรงต่างๆ ก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถไฟฟ้า เพราะว่า 5 รู 108 เนี่ยมันทำออกมาสำหรับรถ Volvo รถที่มีน้ำหนักต่างกันประมาณนี้คือทางเรื่องของน้ำหนักนะ แต่ส่วนของ Wake Wheel เนี่ยก็คือเขาจะมีค่าการ test load ประมาณผมไม่แน่ใจมัน 800 หรือเท่าไหร่นะ แต่คือรู้ว่ามันแข็งแรงมากเพราะว่าผมเนี่ยทั้ง test เองในรถ Jaecoo 6 ที่ผมใส่มา แล้วก็ไปลุยป่าไปกระแทกไปกระโดดเนี่ยมันซึ่งมันไม่ร้าวไม่ crack แน่นอน บวกกับใส่มาตั้งแต่ Everest เนาะ Everest นี่น้ำหนักก็ตัน 7 ตัน 8 นะ ถึงจะน้อยกว่า Jaecoo ก็จริง แต่ก็ใช้มาลุยป่าโหดๆมาคือถือว่าเยอะมาก แล้วก็ผ่านการทดสอบมาอย่างยาวนาน ต้องบอกแบบนี้มี story ที่แบบทุกคนเชื่อมั่นได้ว่าเรื่องความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วกันเนาะแต่เรื่องดีไซน์เนี่ยโหเฉียบคมมากๆครับกับล้อ X01 ตัวนี้ก็ได้เป็นล้อ 5 รูอีก ซึ่งเป็น 5 รูเนี่ยถ้าเทียบกับ 6 รูนะในขอบ 20 เหมือนกันเนี่ย 6 รูเนี่ยตรงกลาง PCD ก็จะกว้างขึ้นนึกออกไหมเราก็จะรู้สึกว่าก้านสั้นลง แต่นี่เป็น 5 รูนะก้านแม่งแบบโหยาวมาก ก้านดูยาวขึ้นเลยเพราะรู 5 รูมันเล็กลงไงนึกออกปะก็กลายว่าหล่อขึ้นนะครับโอ้ยสวยจัดนะครับกับล้อ X01 ผมพูดหลายรอบมันคือหล่อจริงๆ จับคู่กับยางครับโตโย AT3 เป็นยางที่แบบขายดีมาก ขายดีจนขนาดแล้วปะผมบอกเลยว่าทั้งประเทศยางหมด ผมเองก็หมดครับ อันนี้คือลูกค้าจองไว้ก็ใส่เป็นสเปค 265 50 20 นะครับ แต่เดี๋ยวจะมาอีกนะ พอดีมีปัญหาเรื่องการนำเข้าของทางญี่ปุ่นเนาะ ก็โตโยเนี่ยเป็นแบรนด์บริษัทที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ยางก็เกรดคือนุ่มเงียบ รีดน้ำดีใช้ความเร็วสูงได้ ที่ขายดีแล้วก็เป็นที่รู้จักและแบบที่ยอมรับกันณทุกวันนี้เลยคือ 1 เลยนะ แก้มสวย คือโดดเด่นเรื่องแก้มคำว่าโตโย่ไทยเนี่ยคือหล่อมาก บวกกับการการันตีจากพี่ๆในกลุ่มจากที่ผมใช้เองเนาะแล้วก็มี ลูกค้าใส่ไปแล้วมีมา confirm ให้เนี่ยคือเรื่องเสียง คือเสียงเนี่ยรบกวนนี่คือต่ำมากต่ำขนาดที่ว่าเทียบกับยางเดิมเนี่ยบวกขึ้นมาสัก 10% ได้ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเทียบกับ AT สมัยก่อนนะบวกกับรถยุคใหม่เนาะแต่งสไตล์วัยรุ่นดูไบที่ผมทำเนาะมันก็เลยทำให้ดูแบบ AT3 เป็นยางตัวเลือกตอบโจทย์ที่ใช้คำว่า all terrain ได้จริงๆ ทั้งถนนดำถนนฝุ่นถนนเปียกได้เลยแล้วอยู่ในรถแล้วหล่อด้วยนี่แหละประเด็นอ่ะล้อยางใส่เข้าไปเรียบร้อยเนาะรัดกันเรียบร้อยสเปคยาง 265 50 20สำหรับ Jaecoo เนี่ยบอกเลยว่าเลี้ยวติดเดิมๆก็เลี้ยวติดหมายถึงว่าเดิมๆคือใส่ไปปุ๊บเนี่ยถ้าไม่แก้ซุ้มเนี่ยเลี้ยวติดแน่นอนอ่ะแล้วถามว่าเราใส่ขอบ 19 เหมือนเดิมแล้วมันเป็นยาง AT ได้ไหมก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ครับขอบ 19 ใน AT ยางหายากที่เป็นดอกสวยๆซึ่งก็จะเป็นยางเรียบมันก็ไม่หล่ออีกถูกไหมอ่ะก็ขัดแย้งกับความรู้สึกเรา ถ้าใส่เป็นขอบ 20 แล้วยางที่มันหน้าแคบลงที่มันแบบสวยๆมีไหมมันก็มีแต่ต้องเป็นยางนำเข้าซึ่งราคามันก็แพงรั่วซึมแตกก็เคลมยากอีก แต่ถ้าเป็นโตโยเบอร์นี้ไซส์นี้ 265 50 20 เคลมได้ตลอดมีตัวแทนทั่วประเทศไทยสำหรับกลิปนะฮะก็ AT3 เบอร์นี้แก้ซุ้มนิดหน่อยสำหรับ Autoglam แก้ไม่ยากแก้ไม่เยอะนะฮะดูแลให้รับจบแล้วก็ได้ทรงสวยด้วย เพราะว่าผมใส่อะแดปเตอร์เหมือนที่ผมพูดไปตอนแรก มันหนาประมาณ 20มิลลิเมตรบวกกับออฟเซ็ตของ X01 เนี่ยประมาณแค่ 35 ทำให้ล้อเนี่ยล้นออกมาไม่ได้เยอะอ่ะลองมาดูล้นเยอะปะ สวยเลยกำลังหล่อมากนะฮะคือไม่ล้นเยอะนะครับได้ทรงสวยแล้วก็ที่ผมแก้ซุ้มไปเลี้ยวไม่ติดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูเลี้ยวให้ดูแบบสดๆไปเลยอันนี้ผมเลี้ยวหน้าขวาก่อนอ่ะ ห่างไหม หลังบ้างข้างหลังบ้าง ด้านหลังเนี่ยจะดูเหมือนติดเหมือนแบบมองอาจจะแบบมองยากนิดนึงด้วยพื้นที่ของซุ้มเนี่ยของ Jaecoo ก็เป็นบล็อกซี่อย่างเงี้ยทรงตรงๆนะด้านหลังเนี่ยมันก็จะดูแบบเหมือนจะติดแต่ไม่ติดนะถ้าลูกค้าคันที่ก่อนๆหน้านี้มาดูก็จะบอกว่าเออมันอาจจะมีโดนบ้างแต่ผมอะแก้ให้เรียบร้อยตอนนี้ไม่โดนกันหมดแล้วนะผมมีวิธีแล้วคันนี้ก็ทีเดียวจบเลยแล้วกลับไม่ดึกด้วย ทุกคันก่อนหน้านี้คือกลับดึกเพราะว่าเรื่องแก้ซุ้มนี่แหละก็คันนี้แก้ให้ถูกต้องตรงสเปคทำไปหลายคันแล้วไงจะมาทำช้าเหมือนเดิมไม่ได้มันต้องไวขึ้นเนี่ยถูกไหมสัดส่วนทรวดทรงนะครับอย่างที่คนเห็นนี่คือความสูงจากเดิมก็คือสูงขึ้นมาประมาณเนี่ยฝ่ามือผมของเดิมนี่คือประมาณแบบหมอบเลยนะและยิ่งมี rack หลังคาเนี่ยเตี้ยมากนะครับหมอบเลยบวกกับบันไดที่มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานี่ด้านหลังก็จะสูงกว่าด้านหน้าหน่อยนะครับ fitment เนี้ยที่ผมเซตคือจะเซตด้านหลังมากกว่าหน้าอยู่แล้วประมาณ2เซนเพราะว่าตัวพื้นฐานช่วงล่างสปริงด้านหลังให้ค่า K เขาน้อยมากเวลานั่งหรือบรรทุกอะไรเนี่ยหน้ามันจะลอย ผมก็เลยจัดสัดส่วนให้ด้านท้ายสูงกว่าประมาณสัก2เซนนะฮะก็ได้ทรงสวยนะครับมี rack หลังคา มีคือลูกค้าใส่สปอยเลอร์อะไรต่างๆมา ก็ทำให้รถเนี่ยมีน้ำหนักที่ด้านบนมากขึ้น แล้วก็นะฮะผมยกขึ้นไปแล้วก็ได้ สัดส่วนที่ดีขึ้น อีกหนึ่งอย่างนะครับลูกค้าบอกว่าเวลาถอยเข้าบ้านเขาบอกว่าติดบันไดตรงนี้ หมายถึงตอนเดิมๆเลยนะเขาบอกติดใต้บันไดตรงเนี้ยขาด้านล่างเนี่ยมันโดนเนี่ยมันมีขายื่นลงมา แต่เนี้ยสูงขึ้นมาแล้วไม่โดนแน่นอนเนี่ยครับก็ได้ทรงสวยเลยสำหรับ Jaecoo 6 คันนี้นะฮะเป็นรถสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบที่ผมทำกับยาง AT หล่อมากรายละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะฮะคันนี้ล้อยางนะฮะแล้วก็ยกสูงเรื่องอะแดปเตอร์เนาะแก้อะไรเรียบร้อย ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันสำหรับขอบ 20 X01 โหหล่อจริงนะฮะหล่อมากลูกค้ามาจากบางสะเลจบไปไม่แพงครับล้อเนี่ย42,000 ยางก็ 8,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ชุดยกอีก 7,000 กว่าบาทนะครับนะฮะไม่ถึงแสนจบสวยหล่อด้วยนะฮะก็ Jaecoo สีขาวดูไว้เป็นแนวทางขอบคุณครับสวัสดีครับ